สวัสดีครับ มื้อนี้ก็เดี๋ยวนี้เสือครับเสือฮ้องไห้เราหมักย่าง แล้วก็มาจ่งไว้จักหน่อย นี่ จ่งไว้จักหน่อยครับ ได้จุแจ่วขมๆ ย่างเป็นสามสิบกลีบ นี่ครับ เดี๋ยวเป็นตับสดๆ คันแทนาก็อยู่ข้างล่างพี่น้อง
ก้อยมากินก้อย
นี่ครับคืออันนี้มัน จุแจ่วขมครับ
แจ่วใส่แจ่ว
คันแทนา ดูครับ เดินมาเขาย่างมักได้ แปดชั่วโมงหนึ่งแล้วตั้งแต่เลิกงานพู้นน่ะ อ่าเป็นเนื้อสดๆ นี่ครับ ครับพี่น้องแจ่วขมเราเรียบร้อยแล้วโอ้ย ข้าวคั่วคั่วใหม่ๆครับ ข้าวคั่วก็สิคั่วแบบว่า ข้าวเหนียวครับผมผสมข้าวเจ้าเนาะ มาคั่วหอมๆ ออกใหม่ๆนิดๆสิหอมเลยแจ่วขมครับเรียบร้อย นี่มาซอยเลยบาดนี้ นี่ครับสะอาดดีบ่ บ่สะอาดก็ว่าบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ล้างจนว่า <laughs> ก็สิสะอาดดีดอก
ข้อยก็บ่ซื้อญ้อนมันบ่
นี่ครับตอนพอดีพองามเนาะ ลุงเพิ่นก็ออกมาเล่นล่ะก็สิได้อันนี้เมื่อวานก็ใส่ไว้ดอก บ่คิดอยากเท่าใดดอกจุตับก็ได้มื้อนี้ สิจุแต่เนื้อเสือล่ะคิดว่า นี่ครับผมตับ เดี๋ยวเอาตัวนี้มาเนาะ นี่ตัวนี้ค่อยสุดยอดครับ
บ่แม่นถ้ามีคนถืออยู่ไทยข้อย
อึ๊บว้า
เพราะว่าได้เอาเงินไทยหักแม่นบ่แล้วข้อยไทยส่งเขาบาดนี้พอบ่มีคนถือปุ๊บอยู่หั้นข้อยต้องเอาเงินไปข้อยคิดนำหมู่คูณสี่แม่นบ่
นี่ครับหม้องนี้มันเนาะ นี่ครับหม้องมันจ๋าครับ
เงินข้อยอั่นเงิน คันมีบ่มีคนถืออยู่พุ่นคือว่าบางหั้นมีคนถือข้อยก็หาพี่พุ่นเลยเราบ่ต้องโอนเงินไป เออเราเอาเงินสี่ให้เขาอยู่นี่แม่นบ่เราก็ได้กำไร ในต่อดีแล้วบาดนี้เออพอตั้งแต่มันบ่มีคนถือปุ๊บ ส่งเลขไปบักสามแสนเลยเออแสนกว่าบาทสามสี่ห้าแสนเอาไปคิดเบิ่ง เงินเขาเก็บได้แค่สี่แสนแม่นบ่จากแค่คูณ สี่คอยต้องโอนเป็นคูณห้าไปให้เขา ถ้าอย่างเดียวอืม บ่แต่โอ้ยยืมไปยืมเงิน
เสือตอนใหญ่บ่พี่น้องเฮามักแบบใดครับมักแบบนี้เฮามักแบบใด
ให้ขายตัวละห้าร้อยแล้วว่ามันสิไปอีหยัง
ฉันถามลุงแล้วเราก็ว่าเอาแบบสบายใจแล้วว่า ตอนจะซ้ำนี่ก็ได้แล้วว่า จิโร่มากิน
เนื้อ
แต่พี่ย่างเนื้อเสือให้อยู่ อร่อยมากเลยเด้อ
นี่ ไปก็ได้
น้ำมาสูไปไหนน่ะ ฮะ พี่ปี้ คอยมามาสิ ไปใส่ระบาดเนี่ย ฮะ
ไปใช้
โอ้หมอนี่ถามไม่ตอบเลยหูหนวกมาก
เด็กเขาบ่มาเก่าอีกนำอีกนะ ฝันเห็นสามีนั่งอยู่เทิงหลังคารถพุ่นว่าเอาขนปลาไปพุ่นว่า
แควนมามาซีน นะ
เฮมา
ฮะ
เฮมา
คิรามาศ บ่
เฮมา
เห็นมา เห็นมาเฮ้ยเจรมาศเดี๋ยวนี้ ฮะ โอ้ ดูกเลยดีครับมาเล่น อยู่บ้านให้เฮ็ดกับข้าวเลยว่า นี่ครับของแถม เนื้อเสือเนื้อเสือครับผม เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนเนาะเอาสามสิบกีบก่อนพี่น้อง สามสิบกีบ ฉีกเอาเลยบ่ลุงเฮ็ดจังได ฉีกเอาเลยบ่เฮ็ดจังได ฉีกห่อตับเลยบ่เฮ็ดจังไดนี่ ผ้าเช็ดหน้านายอำเภอเจ้านี่
หัว
แล้วจะได้เอาห่อตับคือซอย
ไม่โปรแกนะ
ซอยตัว
ซอยบ่อ๋อซอยก็ซอย
ซอยหลายแต่บ่ได้กินเนี่ย นี่ดิอีหยังนี่
ตอนนั้นลวก
อืม มันจะดี
คันแท้
โอ้เสียบ่นี่เสียบ่นี่
เออ
ห่วยโอ้ยนี่ยำนะเว้ยป่านนี้
เฮ้ยก็ต้องมาให้ย่างนี่ล่ะปุ่นย่างอยู่ปุ่น ตัวนี้ซอยบ่ยัง
จังซี่ตัวนี้นี่
คันแท้หน้าเนาะพี่น้อง
คันเทนาบ้านเอ้ย
ครบหมด ขาดอย่างเดียวมื้อนี้ ขาด <laughs> ผักหอมเปรี้
โอ้ยบ่บอกลุงเอามาเนาะ
เอาจักแล้วก็ฮู้อยู่ตัวอยู่นี่มันหายากเนาะ
โอ้ย
ถ้ามีก็บ่มาจังซั่นล่ะยามมาเราค่อยโอ๊ย
บ่ลุงซื้อลุงซื้อไว้ก็มาห่อห่อแล้วก็แพ็คเขา อันนี้ไว้หั่นนะ
บ่ โอ๊ยผิดพลาดเอามือใหม่มือใหม่
มันก็สดตลอดนะ
นี่ครับเสือฮ้องไห้ตัวนี้ติดอันนี้นะนี่ติดสามสิบกีบมัน
อยากแค่หน่อยตัวนี้
เนาะ ย่างแล้ว
นี่อย่างพอมันอันนี้พอแข็งเขาคือหดบ่ซ้ำนึงน่ะ
เนาะย่างไฟแห้งสุดยอด
เพราะมันหดเข้ากับมาซอยได้มันโอ้ย
อืม
นี่ล่ะเนี่ยลุงสิสั่งแนวนี้บัดนี้
มันบ่ได้นี่ล่ะ
สั่งให้กับ นั่นละเพิ่นสั่งนี่นี่ล่ะสามสิบกีบนี่ล่ะ
ได้แค่พอกินบ่ได้ได้เอามาขาย นะครับ เป็นไดแจ่วใส่บี้อีกบ่
ไปไหม
เอาพูดแล้วบี้ยังไม่ฟิตเหรอเอาลงไปไหวเหรอ ย่านบ่ขม
บ่เอาเพียใส่ก็ได้
เพียใส่แล้ว
บ่
อืมใส่จนเป็นองค์ตรงเลย
อันโน้มีแหนมอยู่บ่
อย่าว่ามันเด้อพี่น้องมันบ่แม่นมันเด้นี่ มันเป็นเสียเลยหม้องติดกระดูกคันไผเคยกินสิรู้เลยหม้องนี้
มันมันแล้ว
นี่ครับ
นี่ละมันมันเป็นไขมันแท้
นี่
โอ้ ตาแสบแสบ
เสือฮ้องไห้ครับผม สามสิบกีบแล้วก็
ไม่ดีว่ะ
คันแทนาครับบี้บี้อยู่ในฟิตในฟิต แล้วก็นี่ครับที่เขาเอื้อนไอ้หน้าบ่มันเป็นอันนี้นะ แล้วก็ตับครับผมพร้อมเสิร์ฟเดี๋ยวสิเอาไอ้นี่มาซอย ตัวที่ย่างนะครับย่างเนื้อเสือ นี่ครับ เนื้อเสือย่างใหม่ๆจักหน่อยเดี๋ยวไฟแห้งครับข้างในสินุ่ม หวานจ่วยๆเลยย่างไฟแห้งเด้อพี่น้องอย่าไปย่างไฟคอยพวกนี้ ย่างแล้วก็พลิกซ้ายขวาเอาเลยครับ นี่ตัวนี้ก็ นี่พี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆเจียวขมๆครับเดี๋ยวมาซอยเด้อ เสือฮ้องไห้ครับ
ก่อน
นะครับโอ้ยก็แซ่ไปทีละ
เปิดน้ำร้อนใส่ก็ละลาย
โอ้ยแซ่แป๊บเดียวตัวสัมภาษาบี้อันนี้ซื่อ อืม ซอยพี่น้องเอ้ย
มันจะเปิด
โอ้ยฮ้อนด้วยล่ะ โอ้ยมันสิเป็น
มันละลาย
จั่งซี้เลยพี่น้อง
มันบ่ค่อย
เสือฮ้องไห้สิยำปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลยเด้อ คันตัวข้างนอกมันบ่แม่นเสือเด้อพี่น้องคันข้างนอกหม้องน่ะไอ้ น้อยออกไปหม้องนี้สิติดกระดูกครับเนื้อเสือสิติดกระดูกในในแหน่ดอกจักหน่อย โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน นะ แซ่บๆครับย่างเนื้อเสือแจ่วขมๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับผักก็ซอยแล้ว
เอาอีกบ่เนี่ย
ลวกเอามา นี่ครับ
กินผักอยากมามาผัดเส้นให้กิน
เสือฮ้องไห้ ตับคันแทนาสามสิบกีบ
อยากกินผัดเส้น
คันหน้าโอ้ยคันแทนาเป็นตาหยำแฮงพี่น้อง
แปดหมื่นสาม
ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ มาเด้อทางแล้วล่ะเด้อกับข้าวนี่ นะครับแซ่บๆเนี่ยครับลงมือร่วมกันออกมาเล่นนำ
อ่าเดี๋ยวมาอีกเด้อมา
มาเด้อมาเด้อ
เอ้ยซิมมึงซื่อๆดอกนี่
อืม พ่อแม่ละ
อืม
ไปนอนอยู่เฮ็ดหยังเลย
จ้าแล้วลุงมาใส่เบิ่งขันบ่ครบก็พี่มาใส่อีก
จ้า น้ำโต๊ะอันยาลวกเลยนี่ คุณเนื้อเสือด้วยน่ะ
ขมบ่
อืมผมทำนี่ละ
มามารัดทงมา
ตับหวานนะ
อืม
อืม
นี่แม่
นะครับ ตัวนั้นลวกสามสิบกีบ
ลวกได้เรียบร้อย เออ
มาได้เอ้ย
ของแท้เลยมามาอ้ายคิดฮอดอ้ายวะ
อืม
มาเด้อมาเด้อย่างเนื้อเสือ
เขาเห็น เลิกงาน นั่งหาอยู่เปิดก็เริ่มเมื่อ
มาแซ่บๆเหมือนกัน
อืม
หรือเอามาเสียตั้มบักทัวก่อนนะ ตั้มบักทัวใส่ด้วย
อืม
เนี่ยว่าสิเอิญบางให้นอนมันเป็นจังได
อืม
อ่าเรื่องงานเก็บแต่ดิ้น
ได้พี่น้องเขาหนึ่งไม่ไหม
นกก็ใหญ่
เอาไปเห็นงาน
ต่อยกต่อยก
พริกทอดแล้วหน่อย
อืม อืมพริกทอดผมนี่ มักเผ็ดมักบ่เผ็ด
คืออยู่
อืมต้องจังสีพี่น้องแซ่บเด้อ เดี๋ยวขมขม
อ่า
เดี๋ยวบ่เผ็ดก็ใส่นี่เขาไปอีกพริกขั่ว
นี่ครับ
สมมติแล้วที่อยู่สกัด
ล่อง
ไหนแล้วบ่ายแน่พัตลาดหันไหนบ้านบ้านไหนเหลือเขาต้องพักกันออกไปเห็นอยู่
อย่ามึง หาเสร็จหนาในอำเภอ
อืม เห็นเปิดอยู่
หาเพื่อ
กำลังตัว
ก็เฮ็ดหน้าพาน
ไม่นอน อย่า
ไม่
บอกว่า
กายแล้วมันมากเลย
มากขนาดครับบ่มีใครเอาไปอันนี้จักเทื่อ
สมัยแต่ตะเกียนเขาก็ส่งเพลงอยู่แล้วส่งเด็กอยู่แล้วปล่อยเด็ก
สุดยอดพี่น้องเอ้ยเจ้า ผม
ป๊าด
สองโป้มัน
มันบอกเคยปล่อย
ว่าแต่หยังแล้ว หลวงพ่ออยู่วัดแล้วก็มาก่อยเด้อเพิ่นเนาะ
ลูกได้ดีนี่กรีดยางแห้งเลย
เจียวหอนๆพี่น้อง
มันคืองานมากค่ะ
เอื้อนมาละ
อืมบ่ได้มามีลาปากเด้อมัน
อืม
นะ มันแบบว่า
อืม
มื้อนี้ก็สิบ่ก้อยกินไปว่างๆสองสามมื้อซ้อนน่ะ เนื้อบ่อยากก้อย
ก็รอบเด็ก
อืม
อืม
ไผมาก้อยอยู่หั่น
เวลาก่อยแล้ว
มาควักเนื้อ
อืม อืม
อืมเดี๋ยวเลยเนี่ย ใช้กระเทียมมันกระเทียมมันจะเงียมนะ
เนี่ยเอามาแน่
เอาไว้กินกระเทียมเหมือนอะไรเงี้ยมัน
อืมมันยังไงแล้ววะ
อืม
อย่าบอกพริกคุณนะ
อืม มันเป็นยาป่ะ
เออเป็นยาที่ใดล่ะกระเทียมนั่น กินได้ก็ดี
อืม
อืม นะ
อืม
ไปกินได้ก็ดีล่ะกระเทียม
มันแห้งเนาะ
มันเหิน ไว้ตะกี้นั้น ยามแข่งกันแล้วเนี่ย ตะละบาทอยู่ปห้า <laughs> อย่างว่าเทียมยามสามสองข้ามขึ้นปั๊บโหลด
โอ้ยเอากินมะขามเปียกเบิดเลยบ่มาหั่น มันยังบ่เปรี้ยว
ตะกี้กระเทียมเลยเนาะไอ้เนาะบ้านฮะ
ได้กินไปเลี้ยงกล้วย
อืม
มาซัก ตะกี้ปลูกอยู่พ่นใหญ่เนาะปลูกบักเขือเจ้า พริก
ยามกระเทียมลงเงินกันแล้วเจ้า
กินแข่งกันนะเนาะ
ตะกี้
น้าบ่าวกับหลาน คนหนึ่งน้ำตาแตกน้ำตาแตนวันนะบ่าวซัก หายเลยป่ะ
จะมักสูตรใดพิเศษจะสิมักสูตรสิบใบยี่สิบใบสิบห้าใบสั่งได้พิเศษ
อืม
อืม จะมาเอา
น้อยบอก สองมาคือ
ฮัลโหล อยู่ไสล่ะลูก แน่คือว่าบ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดอยู่บ่ได้มากินข้าว บ่ เออเออลุงมากก็มาอยู่นี่ล่ะเลิกจักโมง เออเออเลยมากินข้าวพี่เด้อ น่ะก็สิมีตัวเนาะ ฮะ
เดี๋ยวไปถาม ถึงสิมาก็มา
มันสิอึด
ถามหายังบ่แม่นแนวถามบ่วะ
ไข่อยู่เฮียนมันว่า
โยโย่ โยโย่ต้องอย่างมาขึ้นยังว่าโอ้ยตายตาย
ไข่อยู่เฮียนบ่เอาไข่บ่เพิ่นว่า
อืมนี่เหนียวมีเฮือนนั่นเด้อ
ไข่อยู่เหนือเพิ่นแน่น่ะอยู่
แล้ว
เอ๊ะ
ตาสุดท้ายพอดีเจมี่วัสนี
ต้องแม่งตื้อเลย
ขัดใจอันเข้าก้อนเข้ามา ต้องอีหลี
นั่นแหละเว้าอีหลี
ไข่เขาเล่าดีบ่เมื่อคืน
โยโย่ไปหาเพิ่นเมื่อคืน
นี่มันก็จะเด่นมาแล้วมา
ไข่เขาล่าง
แต่ถือเลขอีก
หืม
ถือเลขอีกบ่ <laughs> บ่ได้แม่จงให้
ยายเสีย ยายเสียพ่อแสนมา
โอ้ยสัมภาษาเกี่ยวเพราะแสนมันสิมาเครื่องข่อยดีเดียวนี่ สัมภาษาส่ำนั้น
อืมนั่งอีกเจ้าหนึ่งอยู่นี่
อืม ของข่อยมันแสนกว่าสองแสน แห่งเดือนนี้แห่งสิหมดหลายเดือนนี้ก็เดือนของข่อยเฮ็ดขอไก่ก็ตีกล่อง เฮ็ดขอไก่ก็ ไอ้เท่าไหร่แปดหมื่นกว่าว่ะ รวมๆดอก
อ่าเช็ดหนาหน้าอำเภอครับเว้ย อืม
เดือนเขาก็สิไปติดกล้องให้อีก หมื่นห้า สองหมื่นพอดีกับไล่สาย หมดอยู่
รู้สึกแพง
ฮะ มันมันมันก็บ่แพงเด้มันหมื่นห้าที่ว่ามันมาติดห้องสี่ตัว
ติดจักโตเด้อ
แบบบักฟังเสียงได้นะคือของพ่อใหญ่ทอง
ไม่ท้องครับ
หือ
คือบ่ทน
ไปนั่นละเป็นหยังสิบ่ทน
เป็นหยังสิบ่ทนเราบ่ไปเติมเน็ตจักเที่ยมันสิเบิ่งได้บ่ทางว่า
เราบ่ใช้เราบ่เติม เออพ่อใหญ่เราบ่เติม
ว่าบ้านพ่อใหญ่ทองแล้วสิไปฮู้จักเติมเน็ต
ใช้ได้แล้วตอนนี้มันหักถือกลบไปแล้วนี่แล้วสิให้แนนเขาใหม่ให้อยู่
อืม
มันไปเฮ็ดให้แล้ว
บ้าเจ้าของไปลบออกเองบ่
คิดว่า
มันบ่มีดอกว่าถือลบเพราะว่าเราโหลดมาแล้วนั่นลบออกบ่ได้นอกจากเราสิไปลบโปรแกรม
ของ เมียมันเฮ็ดโทรศัพท์ลบมาเด้อล่ะ
อืม
ของพ่อก็ลบคือกัน
คือสิลบ
ลุงหมีมันนั่น
โอ้ไปล้างโทรศัพท์ใหม่บ่
อืมบ่ได้ล้างดอกแต่ว่า แอปมันลบ
เออตัวนี้คือบ่ลบครับ ไปล้างไหมโทรศัพท์ แจ้งว่าเฮ็ดใหม่ให้
เห็นแต่บักกัน เห็นแต่บักกิ่งเนาะมัน
บาดนี้ฟังเสียงได้แล้วเจ้าเอ้ย
ฟังเสียง
เออ
เว้ากันอยู่พุ่นอยู่บ้านเออ
ของพ่อใหญ่ก็ได้ยินเสียง
ตรง อืม
เจ้าก็บ่โหลดเข้าของพ่อใหญ่นั่นให้แนนเฮ็ดให้เจ้าก็เบิ่งพ่อใหญ่ได้เบิดเลย
เนี่ยว่า
บ่
เออ
เราบ่ใครอยู่เรือนเราตัว
อยู่อยู่ยามมื้อเช้าก็เห็นอยู่มื้อหนึ่งปีน
เนี่ยว่าสิเอานกเขามาเลี้ยงสามตัวเนี่ยว่าให้มันไอ้ขันให้ฟัง
ปีนขึ้นโอ่งข้อยละโอ้ยตายตายตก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 ซะเนาะข้อยว่า
เอ้ย
ปีนขึ้นโอ่งหลังเรือนน่ะแหมไปเอาลูกนกลงมา
ตามเป็น
เออ พ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่อยู่แล้ว
อืมแล้วยังไงเราก็บ่ได้ยินแหล้ว
แล้วจังคงผมไปปีนขึ้นโอ่ง โอ้นี่ห้องแม่เขาได้อยู่แต่ห้องเฮาแต่ว่าห้องพ่อใหญ่นั่นสิเขาบ่ได้
เป็นหยังสิเข้าบ่ได้คันเราบ่ได้ลบนั่น โปรแกรมก็ยังคือเก่า
เสียห้องไหนมันพี่น้องเอ้ย
เอ้าเอาแล้วล่ะ
คือได้ทำไทยแท้จี
ฮะ
คือได้แท้
โอ้ยยายแมงมุมเนาะบ่เส้นหน้ากล้องจักเที่ยตอนเช้ามันค่อยสิชัด
บ่
เออตอนค่ำมันสิเป็นจั่งซั้นโจรเขาก็บ่เห็นหน้าโจร
เออ
สิบอกเลาเสร็จอยู่ลุงยาว นี่ว่าสร้างนกเขาไว้สามโตสี่โต จะมาเลี้ยงให้มันขันให้ฟัง ในกล่อง เจ้าของบ่อยู่สิฟังเอาในกล่องแต่ว่าได้ดอกตัวหนึ่งลูกนก ขันดีเสียงใหญ่ว่าซั่น
อืม
นกเล่นคนนะ มันดีดนิ้วใส่เห็นมันคู่ใส่เลย
ซึ่งมันธรรมชาติเอาใส่หมดปกติ
เว้ยหน้าคุกหัวคุกก็ตายหมดล่ะ
ครับ
จักตายเขาไปข้ามปล่อยบัวลากปล่อยบัวหาว่ามันตาย แล้วสิข้านเลี้ยงเรา มันบ่ตายหรอกคือว่าเราปล่อยนะ พวกนั้นสจอยากได้เด้อสจจอยบัญชี เอามาให้ซะกุกละพันกุกละพัน
อืม
บ้านเฮามันหายากเด้อตะกี้
ช่วยแหน่เอาหมดแล้ว
อืมบ้านเฮามันหายากเด้อนกหากุกหกกุก บ้านรองพวกมื้อนี้ สมัยเฟซบ้านลูกนกเขาผสมขึ้นมาโอ้ยหาหกกุก
อืม
ตัวละพันกว่าตัวละอันนี้เนี่ยเป็นตาซื้อแฮง ขายถือๆหนึ่งเดือนนี่มันนกสีขาวเนี่ย
อืม
นกเขาใหญ่สีขาวนะแต่ว่าตาบ่แดงนะ นะหาหกกุกน่ะเป็นหนังสืออยู่แต่ว่ามันต้องได้ไปรับอยู่สีเกียรติ โอ้ยข้อยเลยอยากได้อยู่
เรื่องว่าขาย
อืม คือเขาผสมไก่จังซี่เขาก็ผสมนกขายจังซี่นะแต่เขาเล่นสายกุก เขาเล่นแบบว่าลูกมันออกมามันห่วงหลายกุกนะ คนก็อยากได้ที่บ้านพวกบ้านนก
อืม
ดอกถึงนั้นเขาลงทุนอันนี้ซื้อพ่อแม่นกมานั่นคู่หนึ่งนั่น นกขาว นกเขาใหญ่นกขาวแต่มันสีขาว มาเฮ็ดกรงใหญ่ปล่อยเลยผสมนั่น บ่ทนเอาลูกมัน ไก่เทื่อเทื่อสองหน่วย ก็ได้แล้วสามพัน สามพันสี่พันแล้ว
เอาบ่ผสมกับนกพิราบก็บ่ดีบ่
อืม อืม
อันนี้ อันพ่อใหญ่ต้องได้ให้แม่เฮ็ดให้แม่
มันเขาเห็นนกเขาขายเขาโว้ยมันได้จ้องกันไว้คุณตัว คนเขาจ้องหลายนะบ้านมันยังเป็นนกขาว นกขาวนั่นมันเจ๊งมีผู้เดียวเจ้าคู่อันนี้ไหม
โอเค
บ่
โอ้โห
เออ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 เท่านั้นมีคนเดียวนกขาวเขาใหญ่นกขาว บาซ่าก็มีผู้เดียวเพื่อนเพื่อนใส่
แล้วเป็นคนมักเนาะ ไม่มักจะได้จะได้เนาะค่ะ
ว่าเราก็เมื่อหลายเด้อในนกเด้อนี่ นั่นก็คือเจ้าของเหรอเจ้าของก็เหมือนในไก่จักแสนก็หลายแสนเพื่อน
สายตาแล้วก็บ่ได้มักมักแล้ว
เขาก็เหมือนในนกหลายแสนเพื่อนเนาะ สองคนมา แต่อันได้แล้วตัวหนึ่งลูกนก บักนกเด่นคนเนี่ย เสียงใหญ่ว่าหั่นประมาณ ห้าหกร้อยแล้วมั้ง เพราะมันบ่แม่นนกตัวนะมันบ่แพง
<coughs> สมัยลุง ไปต่อแข่งกันแล้ว
อืม
ปุ่นยางไปหอดมันสาดมันอ้วนมันนั่น มันขา
เว้ยเขาข่อยเอาออกตัวเทียละสองอันพุ่นว่า
มันขามันทำมันมันสมห่วง
อืมเดี๋ยวสองกงพุ่นว่าสองตุ่มพุ่นว่าข่อยเอาออกตัว
ไปต่อก็ ไปต่อก็บอกของอยู่ตรงผู้ยังวะ ตีเลยไหนลงมาโอ้ยขางละข้างขันยาหักมา
อืม
จอดให้ปุ่มเสียว แล้วจะขึ้นไปเอา ลุ้นออกโอ้ยเสียดายอะครับไม่คันเจ้ยอยู่บนมันบ่เข้าเลยแบบ
เนี่ยว่าแต่นี่ข่อยต่ออยู่บรรษาเดี๋ยวข่อยเอาลงมาต่ออยู่บันจิก ต่ออยู่สายเฒ่าพญสมพ่อสมน่ะ
ควันมันอ่อนน่ะบวกมันบ่หวด โอ้ยเป็นเสียดายเนาะ
ว่าบ่าวที่เห็นเนาะบ่าวที่เห็นจนว่าโอ้ก็เล่นนกคือกันบ่เพิ่นว่า บ่าวที่เห็นเพิ่นว่าเคยเห็นข่อยหน้านกเลี้ยงแต่อยู่บ้านซาด บ้านมื้อนั้นมาเอามาตอนี้อยู่ตานี่
แค่ผู้ใหญ่สมจักแล้วได้กี่ไปต่อแข่งกัน
ตาขามห้องทุน
อยู่บนสมโฮงบนขาม
อืมมาเด้อมาเด้อ
อืม นั่นน่ะ
สู่เฮาบ่ได้ว่ะ
กำลังจำ
สู่บักลวดสลิงเฮาบ่ได้
อ่ะมาแม่
อ่าแม่แม่เนี่ยเสียยังอยู่นี่
โย
กำลังจำกำลังจำ
มามาครับ
ว่าต่อต่อนกมันม่วนอยู่ดง ไปกับลุงย่าเขาบอกอยู่ข้างกันแน่แล้วลุงย่าไม่ต่ออยู่มันดูหน่อย
น่ะไปเห็นคนละตีเหรอ
อ้าว เอาเหรอลูกเอาเหรอว่านกเคยซื้อมาพันสองอ่ะนกตัว
ฮะ ฮะ
เอาเหรอเอาเหรอวะ
เขาดูงานอยู่ต่อการของที่แล้วนะ
มาแม่โยกินแล้วบ่
แม่นบ่ว่าแม่นแม่นนกมันขันบ่เพิ่นว่าลุงย่า
ฮะ มายังหุ่น
ห้องว่าสั่ง เนี่ยมันมวน
ถ้าบอกกันไปหาต่อ
แม่เพิ่นไปใส่
โอ้ยอันไม่ใช่พระเจ้าโทรมาหมู่บ้านจะเถื่อ
ตาอันนั้น ร้อนนั่น
ขนาดอ้างว่าอัน
นี่ไงพี่จ๋า
อ้างว่าลูก
อืม
ผีอำกันยังวะ
ทำทาห้องเอิญหามันก็บ่หารว่า
โอ้ยก็เดี๋ยวไปคุยกันได้ดิ
นกอยู่ดอนน่ะหลายแฮง ห้องมันแล้ว
อืม
ไปหาต่อ
อะไรนะ
มันก็คันแน่ว่าหันคันน่ะ
อะไร
มันย่านเขา
อืม นกบ่ทันใจมันบ่ทันอันนี้
ไปหาต่อ
อีหยัง
เป่าแห้ง
พูด
เขาก็
ๆบ่ต้อง
ดัง
ล่อง
ซึม
ว่าถึงข่อยข่อยซื้อนกตัวรถแถวบ้านเอามาไว้มันเจ๊ก
ๆพูดดังๆอะไร
ไม่ต้องซึม
มาไว้มันเจ๊กแถวในต้นม่วงไม่ท้องไปเห็นจังไดดอก คุ้มเอาในข่อยบ้านนี่เอาหอดกงเอาหอดนก
น้อย
ให้พันสามเพิ่นว่าเอาวะ
มันโก้นโกแล้วผีอำกันยังวะ เดี๋ยวมันมาใส่
เออเอาเอาแต่คากงเอาคานกแล้วพ่อใหญ่เลยว่า ไม่ท้องแล้วคุ้มเอามื้อนั้น น้ำมาเอามาพากันมึงบ่เลี้ยงเพิ่นว่า
มันเหลืออยู่บ่ห้องพ่อใหญ่มาเล่าออกไปเบิดแล้วบ่
ตายหมดแล้วก็ปล่อยเดี๋ยวตัวเดียวตัวเดียวนั่นก็ปล่อยแล้วมันบ่หนี
เอาตัวเดียว มันนี้อยู่
ลุงย่าว่าโยนขันอยู่หั่นแหละแล้วว่า มันบ่ไปแล้วว่า
นี่มันเรียกมันโดนเนาะ
อืม
เยอะโดนเนาะ
มันบ่กล้าออกข้างนอกเนาะ
บ่มันบ่ไป
อืมไป
ย่านมัน
บ่มันเคยอยู่หั่น
ขันดีว่าต้น
อันนี้สูน
ว่าแล้วพญาทองคุ้มเอาแล้วตัวนึงซื้อมาแต่บันแตน เพิ่นให้ทั้งคากงคาหัวหารเพิ่นว่าคานกเพิ่นว่าให้พันสาม ยกเงินให้เลยเพิ่นยางไม่เฮี้ยนนะ
หนูว่ามันคิดหาแนว
ไม่เห็นมันคู่ใส่ซะแล้วนกมันคู่ใส่นอนขุนคนเนาะ
โอ้
บ่กันเลยว่ะ
มามามา
โหแต่มันซึมคักเนาะ
เนี่ยมาปาร์ตี้บ่เพิ่นว่าบ่
นั่ง ไป
ก็สิว่าเมียฉันบ่
ไอ้
บอก
มาบ่
บอกน้อยๆบ่
มาก
ปลาเศษให้มันอยู่ปลา
เอาเบียร์บ่
เดี๋ยวเปิดอยู่นี่ปล่อยมาฝากมามันไป
ดื่มมันแบบนี้
เจ้ายางมาบ่เบีย
ก้อย
ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเนาะ
อยู่ โอ้โห
จับ
อืม
ย่าง
หนาวก็หนาวเว้ย
เอาแม่ขอก้อน
เย็น
เอา
แน่น่ะ
เย็น
ลุงหมายว่าผู้เดียวบ่
เออ
คือบ่เอาสมุดมานำ
อืม
หึ
เอาขางเจ้าไหมเหรอ
ไม่ไปวัดตรงนี้
นี่บ่
บ้านเกิดอยู่
นี่บ่
หมอ
เอาหยัง
<laughs>
หาว
ก็ตื่นหมด
เออเอานั่นนะ
ตกใจหมด เด้อพี่น้องเด้อ
ตัวเหรียญนกกับมวนจังหนึ่งเด้อเหรียญนกมันได้รุ่นดิ
มันเนาะ
อืม
เวลานกเขากันนี่มันก็ดุน
โอ้ยมันเว้ยผู้ใส่กันว่าสั่น เอามาให้นะ แม่ครับ
เอาไปเปิดตับ
คลิปนี้ไว้ซ้ำคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
อืมลองเห็น
แล้วก็เท้ามันง่ายด้วย